สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็หน้าอกครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ที่เสริมหน้าอกกับคุณหมอปิติมา
ก่อนมาก็เพิ่งแพ็คของส่ง จริงเหรอ อยากอุดหนุนจังเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้วาก็อยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีนะคะ มีนัดเสริมหน้าอกกับคุณหมอปิติวันพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะตั้งแต่มาถึงนะคะ ก็ได้ไปวัดความดันตรวจเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดนะคะ ตั้งแต่ตรวจสุขภาพอะไรเสร็จทุกอย่างนะคะ พี่พยาบาลก็พาเราขึ้นมาที่ห้องพัก ตอนแรกก็ไม่คิดว่าห้องพักจะแบบว่าหรูหราอลังการขนาดนี้นะคะ คิดแค่ว่าได้ผ่าโรงพยาบาลก็ดีแล้วก็รู้สึกปลอดภัยแล้ว แต่อันนี้คือห้องพักใหญ่แล้วก็สะอาดมากๆสบู่ยาสระผมยาสีฟันมีให้พร้อมเลยค่ะไม่ต้องพกมายังได้เลยทุกคนครบมาก
เตรียมตัวอะไรมาบ้างเนี่ย
ก็งดงดบุหรี่แอลกอฮอล์แล้วก็พยายามทำร่างกายให้แข็งแรงก็คือพักผ่อนให้เต็มที่ <laughs> นอนหลับอยู่ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าพรุ่งนี้ ตื่นเต้นนะคะ แต่คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะตื่นเต้นกว่านี้ก็เตรียมใจมาไว้บ้างแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด เตรียมตัวพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันผ่าตัดพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย Morning ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าของวันผ่าตัดแล้วนะคะ หลับหลับตื่นตื่นนอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าตื่นเต้น เมื่อคืนก็คือแอร์หนาวมาก ต้องเอาผ้ามาห่มสองชั้นเลย ก่อนผ่าตัดก็มีกังวลบ้างค่ะ ก็ตอนที่ผ่าตัดไม่รู้สึกอะไรเลย คือหลับไปเลย ตื่นมาอีกทีก็คือเสร็จแล้ว
เออปิดสวิตช์ เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะรับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งผ่าตัดเสร็จเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งขึ้นมาถึงบนห้องพักเลย ผ่าตัดก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย ดมยาสลบแล้วก็ป๊อกไปเลย ตื่นมาก็คือเสร็จแล้วเร็วมากๆ ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลยนะคะ ตอนแรกอะคิดว่ามันจะเจ็บกว่านี้มาก แต่ความเจ็บอะไม่ได้เท่าอย่างที่คิด แต่เอฟเฟกต์อะจะมีความแบบมึนยานิดนึง แต่คิดว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บก็น่าจะหาย นี่กินน้ำหวานไปก็เริ่มดีขึ้นค่ะ ไม่มีอาการเวียนหัวคลื่นไส้เลย มึนมึนมึนอยู่ยังลุกเองไม่ได้เหมือน มันยังไม่ค่อยมีสติอะการทรงตัวอะไรเงี้ยยังไม่ได้ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวนอนพักที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวกลับบ้านได้ค่ะ พักฟื้นแป๊บเดียวก็ดีขึ้นเลยค่ะ เดินเข้าห้องน้ำทานข้าวอะไรเองได้หมดเลย เดินได้ทั่วห้องเลยลุกเข้าห้องน้ำแปรงฟันทานข้าว เก็บของล้างจานได้ด้วยนะคะ ก็คือไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ พอผ่าตัดเสร็จเราก็รู้สึก สบายใจมากๆ คิดถูกมากๆเลยนะคะ ที่เลือกผ่าตัดกับคุณหมอปิติ แล้วก็ได้ผ่าตัดในโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีค่ะ พี่ๆพยาบาลก็คือดูแลดีมากๆ เวลาเราแบบมีอาการอะไรต้องการอะไรเพิ่มเติมก็คือสามารถเรียกได้ตลอดเลย แล้วพี่เขาก็จะคอยแบบเอาน้ำมาเติมให้เสิร์ฟอาหารคอยบอกว่าทานยานี้ตอนนี้เอายาอะไรมาให้เรื่อยๆดูแลดีมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หนึ่งเดือนก็ตอนนี้เห็นทรงชอบมากเลยค่ะ รู้สึกเหมือนเป็นหน้าอกตัวเองจริงๆ ไม่ได้รู้สึกว่าไปทำศัลยกรรมมาเลย จะมีกังวลบ้างช่วงแรกๆเนาะเหมือนเราแบบเพิ่งผ่าตัดมา เหมือนเราทำศัลยกรรมอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังบวมอยู่ยังตึงยังเจ็บเมื่อไหร่จะเข้าที่ก็มีบ้าง
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สามหลังจากที่ไปเสริมหน้าอกมานะคะ ตอนนี้ก็คือยังมีตึงๆอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เจ็บแผลแล้วก็ไม่รู้สึกระบมแล้วนะคะ
พอผ่านไปสองอาทิตย์นี่คือยุบบวมเร็วหายเจ็บเร็วมากๆ แล้วก็ตอนนี้ไม่ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกตึงอะไรแล้วค่ะ รู้สึกเหมือนเป็นหน้าอกตัวเองเลย คุณหมอเอ่อดูแลดีมากๆ คุยกับคุณหมอตั้งแต่แรกก็คือเลือกตัดสินใจทำที่นี่เลย แล้วก็วันที่ผ่าตัดที่โรงพยาบาลนะคะ ก็พูดคุยกับคุณหมอก่อนก่อนที่จะเริ่มการผ่าตัดทุกอย่างว่าวาดทรงดูทรงว่าจะยังไงวาดทรงยังไง วางซิลิโคนตำแหน่งไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังผ่าตัดเสร็จคุณหมอก็มาเยี่ยมด้วยหนึ่งวันนะคะ แล้วก็มาสอบถามเพิ่มเติมว่าอาการเป็นยังไงบ้างมาสอนวิธีใส่ sport bra ค่ะ ก็คุณหมอดูแลดีมากๆ แล้วก็ให้การใส่ใจคนไข้มากๆเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังลังเลนะคะ แล้วก็อยากเสริมหน้าอกอยู่ ใครที่มีความกังวลก็อยากให้ลองมาปรึกษาคุณหมอที่วันใหม่คลินิกนะคะ คุณหมอแล้วก็พี่ๆที่คลินิกดูแลดี แล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ
นมสวยบอกต่อลูกสาวหมอปิติค่ะ